ท้ายกันโดยอุทาหรณ์สอนใจบ้านไหนยังปืนต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะนี่ล่าสุดนักเรียนชายชั้นม.2
ค่ะ
อายุแค่14 ปีไปลักปืนของตาค่ะซึ่งเป็นตำรวจเกษียณอายุราชการแล้วเอามาเล่นแต่ว่าเกิดพลาดกระสุนลั่นใส่เพื่อนเสียชีวิตค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะได้รับแจ้งเหตุเด็กชายวัย14 ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บ้านเลขที่36ซอย1 ถนนสุนทรอุทิศเขตเทศบาลตำบลย่านตาขาวลักษณะก็เป็นบ้านซ่องชั้นชั้นล่างเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำนะคะจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณชั้น2ติดกับบันไดแล้วก็ห้องนอนแค่กันก็พบกระเป๋าสะพายด้านในเนี่ยมีปืนชนิดออโตเมติกขนาด11
อืม
มม.จำนวน1กระบอกในรังเพลิงยังมีเครื่องกระสุนขนาด.45พร้อมใช้งานบรรจุอยู่1นัดแล้วก็แมกกาซีน1อันถูกทอดแยกกันกับตัวปืน แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาด.45เป็นหัวระเบิดจำนวน1ปลอกแล้วก็หัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันล้นอยู่อีก1หัวเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไปเป็นหลักฐานส่วนร่างของผู้เสียชีวิตค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำไปชันสูตรที่โรงพยาบาลย่านตาขาวทราบชื่อก็คือเด็กชายเอเป็นนามสมมุตินะคะเป็นนักเรียนชั้นม.2
ค่ะ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังถูกยิงที่บริเวณแผ่นหลังทะลุที่หน้าอกเลยค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกพูนศักดิ์เซ็งแซผู้กำกับการสภ.ยันตาขาวก็ได้เปิดเผยค่ะว่าขณะเกิดเหตุในเด็กๆรวม4คนนะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและก็อยู่ในวัยเรียนทั้งหมดค่ะนัดกันมาเล่นที่บริเวณชั้น2ของบ้านดังกล่าวจากนั้นค่ะผู้ก่อเหตุก็ได้นำอาวุธปืนซึ่งลักจากของตาเนี่ยนะที่เป็นตำรวจเกษียณอายุราชการออกมาเล่นปรากฏว่าปืนได้ลั่นใส่เพื่อนจนเสียชีวิตค่ะโดยเพื่อนในกลุ่มก็ได้โทรแจ้ง1669แล้วก็บอกว่าถูกประทัดระเบิดไซจากนั้นค่ะก็ได้หลบหนีออกจากบ้านไปแต่ว่าก็ถูกรวบตัวมาได้นะโดยทั้งหมดค่ะก็อยู่ในอาการตกใจพร้อมสารภาพว่าทำปืนเนี่ยลั่นแล้วก็ไม่มีมูลเหตุหรือโกรธเคืองกันแต่พันปรือเลยนะด้านพันตำรวจเอกพูนศักดิ์กล่าวต่ออีกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงปิดเทอมก็อยากฝากบอกถึงผู้ปกครองนะคะให้ช่วยกันดูแลบุตรหลานในการออกไปพบปะเพื่อนฝูงและก็ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมอย่างเข้มงวดค่ะด้านนายวิรัต
อืม
สาดาอายุ58ปีเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเองเนี่ยนั่งขายของอยู่ชั้นล่างเตรียมที่จะปิดร้านนะคะแต่ว่าจังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงในดังขึ้นหนึ่งนัดตามมาด้วยเสียงร้องของเด็กแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้เอะใจนะว่าเป็นเสียงปืนเพราะมีคนงานก่อสร้างค่ะมาทำกำแพงอยู่ข้างบ้านก็คิดว่าเป็นเสียงตีของช่างก่อสร้างประกอบกับตัวเองเนี่ยเปิดทีวีด้วยและก็กลุ่มเด็กๆเนี่ยเขาโคชอบจะเล่นและก็ร้องเสียงดังบ่อยๆซึ่งตัวเองค่ะก็รู้จักกับเด็กที่เสียชีวิตเพราะว่าเป็นเพื่อนกับหลานชายแล้วก็ชอบที่ว่าจะมาเล่นที่บ้านเป็นประจำนะคะที่ผ่านมาค่ะก็ไม่รู้มาก่อนนะว่าเด็กเนี่ยมาเล่นที่บ้านมีอาวุธปืนติดตัวมาด้วยค่ะแต่ก็ทราบว่าชอบเล่นประทัดแล้วก็ระเบิดปิงปองจนเกิดเสียงดังมาแล้วไล่หุ้นนะตัวเองก็เลยมักจะเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าอย่ามามั่วซุ้มแล้วก็ส่งเสียงดังจนมาทราบภายหลังว่าเพื่อนของหลานเนี่ยแอบนำอาวุธปืนออกมาเล่นค่ะ
อืม อืม ก็